สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปวิดีโอนี้พาคุณผู้ชมมาดู komatsu PC 200 CE ครับ 200 CE หรือว่าขีด10 M0 นะ เรียกได้เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นตัวท็อป จริงๆก็ไม่ท็อปหรอก ท็อปต้อง 210 อยู่ที่แก่งน้ำต้อนครับ เหมือนเดิม คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูรถดำยางใหญ่นะครับ ทีมงานนี้เน้นยางใหญ่ครับ ยางเก้ายางพัน ยาง1,100นะครับ ใส่กีตักงอในสองแล้วมั้ง มาดูการทำงานของเครื่องยนต์4สูบครับ CE พลัง4สูบ โอ้โห เจอดินอย่างนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะสะดุดหรือเปล่านะ อยู่ในดง komatsu ก็ว่าได้ครับ CE ทั้งหมด3คันเลย อยู่โซนนี้ โอ้ เสียงปั๊มหอนดังมาก ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่า ลืมนับตักครับ <laughs> แอบมีสะดุดเล็กน้อยครับ ยังพอเก็บอาการได้ครับ อาการยังไม่ออกเท่าไหร่ ไปครับ โอ้โห ถือว่าไม่น้อยนะคุณผู้ชมนะ กระบะมันกว้างด้วยนะ รถดำยางใหญ่เนี่ย เรามาดู ไอ้หลงเลยครับ ฟูโซ่ เป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าเนี่ยมา2คัน ยาง900โอ้โห งัดตับหมากระจายเลยคุณผู้ชม ธรรมดาที่ไหน พลัง CE ไม่ธรรมดาเด้อ โอ้ ก็ดินตับม้านี่ก็คือเป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียวที่มัน เริ่มจับตัว หรือว่ามันทับถมกันมานาน เริ่มที่จะจับตัวเป็นหินนะครับ จับตัวเป็นหินดานนะ ส่วนมากก็จะอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำขัง เป็นเวลาหลายสิบปีหลายร้อยปีครับ คันนี้น่าจะใช้โหมด P หรือว่าโหมด Power นะ ถึงจะสู้ได้ขนาดนี้นะครับ เห็นบรรยากาศอย่างนี้ก็คิดถึงน้องช้างใหญ่เหมือนกันครับบรรยากาศเดียวกันเลย โอ้ คันนี้เสียงโบหวานมากคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูตอนเขาออกตัวนะ เคยเจอแต่ CE งัดลูกลังนะวันนี้มาเจองัด ตับม้าครับ ไหวจัดเลยคุณผู้ชม โหมด P แน่นอน 100% ครับ3ต่อมาดูต่อมา ออฟ 4 5 6น่าจะโหลดไป7ครับ7ตักเนี่ยก็ไม่ธรรมดาหรอกคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ก็ 0.9 นะ โหลดไป7ครับมาดูเทอร์โบเขาหน่อย นี่เสียง โอ้โห ตอนนี้มัน300หรือเปล่าเนี่ย ถ้า300มันจะเป็นรถหัวลากนะครับหัวลาก6ล้อนะ อดีตน่าจะเคยเป็นหัวลาก6ล้อหรือเปล่าหรือเอามาติดสติ๊กเกอร์เอาแต่ว่าน่าจะเป็นเครื่องเดียวกันนะ น่าจะเป็น 6HK เหมือนกัน โอ้โหนี่แหละครับเสียง 6HK กระบะใหญ่ใส่เท่าเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย งัดตับหมากระจายคุณผู้ชมครับ2 3 4 5 6 7โอ้คันนี้แบกได้ครับ น่าจะโหลด8ตักนะ แรงกว่าเพื่อนใหญ่กว่าเพื่อน โอ้ สุดจัดสุดจัด ทีเด็ดเลยครับ9ผู้ชมโหลดไป9นะ โอ้โห โหลดไป9ตักคุณผู้ชมไม่ธรรมดาครับน้องๆ10ล้อครับ10ล้อบางทีมเขาก็ใส่แค่8เองนะ นี่ครับสุดจัดจริงๆครับ CE คันนี้ครับ ใครว่า CE ไม่มีกำลัง นี่ครับงัดให้ดูเลย ตับม้าก็ตับม้าเถอะ หนุนแทร็กใหม่ครับ จังหวะนี้น่าจะรอดัม น่าจะวิ่งกันอยู่ประมาณสัก 4-5 ดัมนะครับ น่าจะทิ้งช่วงเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าหน้างานหน้าที่เทได้รอคิวเทหรือเปล่านะ อาจจะได้รอคิวเทนะครับเพราะว่าน่าจะดันกันไม่ทันนะ หลายทีมงานครับวิ่งไปลงที่เดียวกัน เดี๋ยวผมจะเข้าไปสอบถามพี่คนขับหรือว่าเสี่ยคนขับหน่อยว่าเปิดโหมด P หรือเปล่านะทำไมแรงจังเลย โอเคครับผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับวัชรพลด้วยนะครับช.วัชรพล เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาละครับ โอเคผู้ชมครับยังไม่ลายังไม่ลา นี่ FRR 210เข้ามา1ดัมครับตัวใหม่เลย รถใหม่ๆครับมาดูหน่อย ใส่กี่ตัก อันนี้ กระบะต่อจากอู่ไหนเนาะนี่ มาดูหน่อยครับ ให้มันได้12นาที เขาน่าจะใส่ไปประมาณ5นะรถเล็ก หรือเปล่ามาดูครับ2คันนี้เอาหน้าดิน แต่ว่ากระบะเขาใหญ่ดีครับ 4 โอ้ยล่มพังครับ ใส่น่าจะโหลด6ครับ6นี่ก็ล้นแล้วกระบะรถ6ล้อกลางนะครับ โอเคผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับลาละครับ